หลังๆมาเนี่ยจะหนักไปทางไวน์
ตัวนี้คือ YALI ฟามิงโก
เป็นไวน์ชิลี
body สีสวยมาก คือสีเด่นชัด
ไวน์ตัวนี้เขตผลิตอยู่ที่เซนทรัลเวลลี่ประเทศชิลี
เป็นเขตผลิตไวน์ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในระดับสากล
step เดิมค่ะ
ดูดมอมดื่ม
ดูกันไปแล้วคือสีสวยสะดุดตาทะลุเบ้า
น้ำไวน์เข้มข้น
ตอนดมกลิ่นนี่คือหอมมาก กลิ่นไปทางสดชื่น และจะให้ดีนะ ทานคู่กับชีส
เป็ดย่างแกะย่าง
แต่ดึกป่านนั้นละ ตอนนั้นหาได้แค่ปากเป็ดกับหมูย่าง
ว่าไป
เข้ากันอยู่เด้อ และอุณหภูมิที่เหมาะกับการดื่มนะ
สิบหกถึงสิบแปด องศา เรื่องราคาไม่ต้องพูดถึง
น่ารักสุดไวน์ราคาน่ารัก
ใคร อันนี้เป็นท่าเชดโด ท่านี้ก็เอามาจากอีสติกเกอร์ดุกดิกเนี่ยแหละ
เราจะใช้ท่านี้เมื่อคนในกลุ่มเล่นมุกแล้วหา ส่วนมากจะแป๊กไง
อ่า
ก็เป็น moment ดีๆของแก๊งเรา moment ดีๆกับไวน์คุณภาพดี
คือ the best สุดๆ
ดูอีโวยมันพ่นไดไอซ์ใส่ในแก้วไวน์จังหวะนั้นคือมันได้ไง
เลยให้ไปหนึ่งเชดโด
อีกหนึ่งตัวของไวน์ YALI
YALI ไวน์สวอน
สีสวยทั้งคู่ มีกลิ่นหอมของเบอร์รี่แดงดำ
คู่
วานิลาและช็อกโกแลตความสมดุลของความสดชื่นและแทนินฉลากบนขวดก็โดดเด่นด้วยนกน้ำฟลามิงโก
มี ฉลาก
บอกเลยว่าไวน์ถูกและดีมีอยู่จริง
ดื่มได้ทุกที่
ทุก moment
นอกจากปาร์ตี้สังสรรค์กันอย่างสนุกสนานแล้ว
ยังช่วยให้หลับสบาย
แล้วยิ่งถ้าดื่มได้แค่วันละแก้วนะ
เป็นยาอายุวัฒนะชั้นดีเลย
แต่แก๊งเราเนี่ยเปิดแดกกันขวดต่อขวดเกิน
เปิด เกิน
limit ทุกวัน
ไวน์ฟลามิงโกและไวน์ไวน์สวอนราคาและรสชาติบอกเลยว่าคุ้มค่า
ทั้ง
อยากให้ลอง